สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาเหมือนเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็จะพามากินปิ้งหนูเนาะพี่น้อง ปิ้งหนูหน้าใหญ่เขาแล้วใหม่ๆไปหางแหวมานี่คนหางแหวมัน
มันเบิดขึ้นหอดยามมา
พี่น้อง หนูใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
หอดยามนี่มันเบิด
ปิ้ง ตัวนี้อยากปิ้งไหมเนี่ยไฟแห้ง
เอาไม้ปลามัน
ไอ้กับเขาพอดีห่อน
หนูมัน
นะ บรรยากาศกับช่วง
ตำบักทั่ว
5 โมงแลงนะพี่น้อง5 โมงแลงตะวันค่ำเดี๋ยวอากาศหนาวเย็นนะครับวันนี้หัวลมออก นี่บรรยากาศดีข้าง เงาเฟื่องคนเฟื่องแล้ววังวันแล้วหรอก คนด้วยวังกันนี้ครับพี่น้องให้เขาหอนพอดี เอามาพี่น้องมาว่าร้ายยายห่างออกบาทนี่ <laughs>
อะไร
เอา
อะไรเสกว่าจัดการบ่
สีอีกตัวบาทนี่
เฮ้ย
เป็นจังไง
ปิ้งพูดโตเลยเนาะ ก็คักแท้
นี่บอกเขาว่าร้ายยายห่างเป็นแนวนี้ตัวนี้
เอ้ย
ใส่ตำบักถั่วให้เด็ดเลย
หวาน หวานดี
เป็นยังไงก็ว่าหอมครับหอมครับพี่น้อง หอมเครื่อง
หาอื่นกินหมดกะ อย่างกระดูก
คนอย่างไรเด้อเสมอ เอาผู้นะ เอาผู้ครับ
มันบักทั่วก็แซ่บ
ฉีกหนังกรอบๆเนี่ยออก เอ้ย
มันก็คักแล้วไปหนังโง่คนอุ้ยหนังหนาคัก
ตำคั่ว หอม เด็ดแห้งพี่น้อง เป็นน้ำงัวเขาคอกขึ้นได้แล้วตัวหลังหัน ปิ้งหนูถาแล้ว ใส่น้ำตำถั่วนี่คักเลยพี่น้อง
บ่ไปละขาหนึ่ง บ่ไปละขาหนึ่ง
คักตัว
หวาน
พี่น้อง
หวานมัน
เนื้อมันจะเป็นชิ้นแน่นๆพี่น้อง
กินหนังมันก่อน หนังอยู่ก็ตำบักถั่ว หวานมันเหมือนนั่งกินแห้ว
น้ำแดงปิ้งหนูเย็น
นี่มันฮ้อนตัว
ว่า มันแม่นบรรยากาศนะ ก็มันเย็น ปิ้งหนูฮ้อนๆ พี่น้อง
เดี๋ยวมันจะอาบน้ำบ่ได้
รุ่นต้มน้ำอาบเนี่ยอุณหภูมิตอนนี้พี่น้อง นี่ว่าเขาเอิ้นฝูงบินต่ำ เด็ดพี่น้อง
ถั่วกับถั่วดำ หรือว่าบักถั่วเขียว
ถั่วปีมันเกิด ถั่วปี
เขาเอิ้นบักถั่วคัง
ถั่วคัง
ตัวนี้ถั่วคัง ถั่วคัง
พี่น้อง ตำบักถั่วคัง โอ้ ปีนี้อยากใหม่แน่เว้ย มักดีแฮง พอดีพอดีเลย ปิ้งหนู หอม
ไก่กระยาก็เหรอ
ห่วย ไก่มากวนนะพี่น้องเนี่ย
ไป
สีสัวไก่ตัวนี้เด้อเบิ่งบาทนี่รอบหน้า
ไปไป ฮะ
แห้งไห้แห้งมันอยู่ประหยัด
โอ้ยมารอเลยผมมารอ
เอ้ย หางพี่น้อง
ตรงนี้บอกด่วน ด่วนนี้ด่วนนี้ ขา เฮ้ยไก่ก็อยากเว้ย จะขักบ่ขัก
ไม่อยากว่ามากินอ่างมัน
ไก่ก็อดบ่ได้ ไอ้นี้บ่หนีอยู่ ไปไหม ไป ไปไป โอ้ย เอาไปตีว่าเก่งแล้วต้มเลย
ไก่มากวนเราพี่น้อง เจ็ดแฮะ เอ้ย โอ้ยพี่น้องเอา จะค้ำอีกก่อนนะพี่น้อง หมูเหลือง ไก่กำลังขึ้นนอนพี่น้อง ช่วงแรง
อิ่มบ่อย อิ่ม
อิ่มเอาบ่เนี่ย อิ่มไหว
ข้ามแก้วน้ำมันคักเนี่ยเบิ่ง มันครับ กินแห้งมาดู ไอ้ด้วยกินแห้งหยาบ เฮ้ย มันเป็นภาษาขอสวนบ่ยังนี่
หืมแล้วยังถึงโอ้ย
น้ำมันขัด ข้างกูหมู เสียดายมันน้ำมันตัวนี้ มันเต็มที่แล้ว นู่น
อืม
เอา กินเบิ้ลสองตัวนี่ โลกกวน
หนูสองตัวโลกกว่าพี่น้อง บรรยากาศโตลมหนาว ปิ้งหนูโตลมหนาวพี่น้องเอ้ย มันดีครับ
เดี๋ยวขาก่อน อิ่ม
อิ่มบ่ อิ่มบ่
น้ำเลยบุกเลย
อิ่มล่ำให้พี่น้องฟังกันสิ อาจจะก่อนนี่สิ เกี่ยวกับลมเนี่ย ลมหนาวมันเนี่ย ม่วนเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ไก่พัก ตัวผู้
บ่ตัวนั้นแล้วมันหลาย
กินข้าวยังไงกับบ่กินข้าวแซ่บทำกินข้าวน้ำครอบครัวหรอกพี่น้อง
เบอ
กินข้าวก็พยเอฟ <laughs> พ่อผม ปิ้งหนู แซ่บก็กินข้าวน้ำครอบครัวอีกคือแซ่บกินข้าวตอนหิวข้าวเด้อพี่น้อง
ไก่ตีก็แล้วออกมา ไก่ตีรุ่นมีจักสาว มีตัวละ 4-5 พันมาวุ่น ทั้งหนามีก็ มันจะขายเป็นตัวละ พัน เป็นตัวละ5,000บ่บุญ
ไอ้สีกโอ้ยขาม ผมไหวๆเลยพี่น้อง
วอยวอย เป็นรอยพัด ผ่าน ฝากไปดนใจน้องคาน อ้ายอยู่บ้านกินแต่ปิ้งหนู หนูตัวใหญ่มัน บ่ได้หั่นแต่ว่าปิ้งเอา
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย เจ็ด เอาหมกท่วมห่อ
ลมเอ่ยลมบ้านตองใบตองย่างห่างแล้วแม่ โอ้ยดังวีด
เอาคักกันเลยบาดนี้ โอ้
ท้องแตกดีกว่าของเหลือ
โอ้ โอ้ย เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดที่เขามาเบิ่งกะ คือเก่าอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง น้อยๆช่องหยุน Channel นี่เด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นเมนูกิน หนูย่างกับตำบักทั่วนะครับกับบรรยากาศ ลมหนาว
หนูห้องไปตรงกล้วย
ลมหนาวข้างกองเฟืองพี่น้อง
หนูห้องไปตรงกล้วย
ก็ขอบคุณขออนุญาตขอบคุณพี่น้องในหลายที่เขามาเบิ่งด้วยครับ ก็ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเล็กๆช่องหยุน Channel นำแน่ด้วยพี่น้อง ขอบคุณในหลายนะครับอันนี้ก็สิได้อำลาวาจากกันไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณครับ